สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตาก ได้ดำเนินงานและขับเคลื่อนองค์กรโดยยึดหลักคุณธรรมและจริยธรรม ตามค่านิยมขององค์กร ทีมดี มีความรับผิดชอบ รอบรู้ กิจกรรมในการดำเนินงานเพื่อส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรมของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตาก ได้แก่ การจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำและขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมคุณธรรมและจริยธรรม การประกาศเจตนารมณ์เพื่อส่งเสริมองค์กรคุณธรรม โดยผู้บริหารและบุคลากรทุกคนในสำนักงาน การกำหนดคุณธรรมเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตาก ได้ดำเนินการโดยยึดหลักคุณธรรมพึงประสงค์ ห้า ประการ ทั้งนี้สามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ หนึ่ง ความพอเพียง คือ การดำรงชีวิตอย่างพอประมาณ นำมาปรับใช้กับการทำงานในการควบคุมและลดปริมาณการใช้กระดาษในสำนักงาน ร่วมกันปลูกจิตสำนึกในการใช้วัสดุอุปกรณ์สำนักงานที่เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยการใช้กระดาษสองหน้าและการใช้ระบบ My Office ในการส่งหนังสือราชการภายใน สอง วินัย คือ การปฏิบัติตนตามกติกาขององค์กรและสังคมตามหน้าที่ ได้แก่ การแต่งกายด้วยชุดเครื่องแบบข้าราชการในวันจันทร์ ทำให้เห็นถึงความสำคัญของการแต่งกายเครื่องแบบข้าราชการ เพื่อสร้างวินัยและแนวทางในการปฏิบัติที่ดีด้านการแต่งกายให้แก่บุคลากรในสังกัด นอกจากนี้ยังมีการกำหนดเวลาในการเข้าปฏิบัติงาน โดยการมาลงชื่อปฏิบัติงานภายในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติและเป็นการสร้างวินัยในการตรงต่อเวลา สาม สุจริต คือ มีความซื่อสัตย์ซื่อตรงยึดมั่นยืนหยัดในการรักษาความดีความถูกต้องและเป็นธรรม ได้แก่ กิจกรรมการประชุมผู้บริหารและบุคลากรภายในสำนักงาน เพื่อชี้แจงนโยบายและแนวทางในการดำเนินงาน รับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะแลกเปลี่ยนและหาแนวทางการแก้ไขปัญหาร่วมกัน การประกาศเจตนารมณ์ไม่รับของขวัญและของกำนัล และการประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต โดยผู้บริหารและบุคลากรทุกคนภายในสำนักงาน สี่ จิตอาสา คือ การให้และเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม ได้แก่ การเข้าร่วมและจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ทำให้เกิดความรักความสามัคคีสร้างจิตสำนึก และปลูกฝังให้บุคลากรมีจิตสาธารณะ หรือจิตอาสาเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ห้า กตัญญู คือ การสำนึกรู้คุณและแสดงออกถึงความกตัญญูต่อแผ่นดินเกิด สถาบันองค์กรและผู้มีพระคุณบนหลักพื้นฐานของความถูกต้องดีงาม ได้แก่ การเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญและงานรัฐพิธีต่างๆ เพื่อเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ การยึดมั่นในหลักธรรมของศาสนา โดยการเข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันสำคัญต่างๆทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นำมาปรับใช้ในการทำงาน โดยการกำหนดมาตรการประหยัดพลังงาน เช่น การเปิดและปิดเครื่องปรับอากาศตามเวลาที่กำหนด การปิดคอมพิวเตอร์ทุกครั้งเมื่อไม่มีการใช้งาน วิถีวัฒนธรรมไทย ได้แก่กิจกรรมแต่งกายด้วยผ้าไทยโทนสีม่วงในทุกวันอังคาร เป็นกิจกรรมที่กำหนดขึ้นเพื่อให้บุคลากรในสำนักงานมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมการแต่งกายด้วยผ้าไทย เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่การแต่งกายด้วยผ้าไทย ผลสำเร็จจากการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตาก ได้รับรางวัลหน่วยงานที่มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการในระดับ เอ เอ